เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน เก่ง ลายพรางโดนตำรวจบุกจับในโทษฐานโพสต์ชักชวนเล่นพนันออนไลน์ เก่ง ลายพรายหงอยเหมือนไก่ที่ไม่ขันโดนจับแล้วนั่งตัวสั่นแอบหวั่นไหว แต่ต้องฝืนยิ้มสู้กล้องจ้องเข้าไป ผมชื่อเก่งจำได้ไหม เก่ง ลายพราง หน้าตาผมแสนคมคายคล้ายคนคุก สักเต็มหน้าดำขมุกทรงอย่างสาง สางอะไรก็สางเขียวแถมซับจางเพิ่งออกคุกก็เลยว่างตังไม่มีไปทะเลแสนว้าเหวทะเลจ๋าขอปลาหมึกโปรดลอยมาอย่าว่ายหนีว่าแล้วเก่งกระโดดจับหมึกมากมีใส่ลังโฟมกะขายดีมีกำไร ทำคลิปขายไม่อายจนคนขายหมึกเหล่า FC ก็คักคึกมาช่วยขายแชร์กันไปนะคนดีเหล่าฝูงควายรีบมาซื้อปลาหมึกไหม้ไปลิ้มลองแต่รายได้ก็มีแต่ลดหวบหวบแก๊งพนันดูดปากจวบแก๊งสยองเสนอเงินแสนกว่าบาทแถมสร้อยทองช่วยโปรโมทประกาศร้องเล่นพนัน เก่งลายพรายห้อยพระเครื่องรุ่นผีเปรตรูปพระคมผู้ทรงเดชแสนขยันเงินญาติโยมแอบชมเชยแอบแบ่งปัน แบ่งให้น้องและผัวขวัญท่านผู้ชม เก่ง ลายพรางพอเห็นทางแสงสว่าง กราบพระคมอยากเอาอย่างทองสะสมทางไหนชั่วทางไหนเลวลุยอาจมแอบเลียนแบบหลอกญาติโยมแอบอมตังแต่ตำรวจตรวจสอบแล้วไม่ได้โง่บุกเข้าจับไอ้ขี้โอแอบดัดหลังเข้าห้องกรงอีกสักรอบตกบัลลังก์ ซุ้มปลาหมึกก็สุดพังหลังน้ำตา เหล่าปลาหมึกนึกอีกทีดีแล้วหนอไหนไอ้เก่งบอกรักพ่อพ่อข้างฝา รักเทิดทูนความพอเพียงพระราชาแต่แท้จริงแค่มายาท้าฝ่าตีนกะโหนเจ้าเอามาหลอกบอกตำรวจกลับตัวแล้วเกือบจะบวชรักษาศีลแต่เจ้ามือเว็บพนันหน้าจีนจีนชื่อภาคภูมิมันแอบปีนขึ้นหลังคาแล้วโปรยเงินแสนกว่าบาทกวาดไม่หมด เก่ง ลายพรายร่างเท่ามดกลัวโดนฆ่าเลยต้องยอมรับเงินโจรแบบเฮฮาเห็นตำรวจก็ร้องด่าว่าไม่กลัววันที่ 9 พฤษภาคมปี 66 เก่ง ลายพรายตกนรกเพราะทำชั่วโดนลากไปใส่โซ่แส้ขึ้นรถทัวร์คุกขี้ไก่แสงสลัวทัวร์พาไป ส่วนเมียสาวหนาวเหลือเกินเดินเหงาเหงา บักผัวเก่งหำเฉาเฉาแม่งไม่ไหว ติดคุกเก่งติดหลายรอบเหมือนชอบใจ หรือบักเก่งมีผัวใหม่ในตารางเอาไงดีหากออกคุกมาคราวนี้เกิดติดเอดเราต้องหนีต้องเมินหมางเมียบักเก่งดีดลูกคิดหาหนทางหาผัวใหม่ซับไม่จางรีบสร้างตัวส่วนไอ้เก่งเจ๊งอีกรอบกรอบอีกยกโอ้ชีวิตช่างตลกเคยเป็นผัวมาติดคุกเจอขาใหญ่มาพันพัวกลายเป็นเมียเพราะทำชั่วเว็บพนันส่วนภาคภูมิโดนอุ้มฆ่าซะที่ไหน แต่ว่าแม่งผูกคอตายไปสวรรค์คาห้องกรงดิ่งลงมาเอาผ้าพันวงการนี้ชีวิตสั้นเหมือนฝันไป จบตอน เก่ง ลายพรางโดนตำรวจบุกจับในโทษฐานโพสต์ชักชวนเล่นพนันออนไลน์ คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซีให้เสียงภาคโดย AI